สวัสดีค่ะทุกคน English with AJ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้เราจะไปดูเรื่องของการเตรียมตัวสอบ Reading for IELTS กันนะคะ ก่อนที่เราจะมาดู types of questions หรือลักษณะของคำถามที่จะเจอในข้อสอบ reading นั้น เราไปดูกันก่อนดีกว่าว่า จะอ่านยังไงให้มันง่ายมากขึ้น และถ้าไม่รู้ศัพท์จะต้องทำยังไง ทุกคนดูตัวอย่างของ reading passage นี้นะคะสำหรับ 1 reading passage ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 บรรทัดค่ะ ดังนั้นการที่เราจะสแกนอ่านนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เราไม่สามารถจะอ่านทุกตัวอักษรหรือทุกบรรทัดได้ภายในระยะเวลาอันจำกัด ดังนั้น grammar ที่ทุกคนจะต้องรู้และนำไปปรับใช้กับการอ่าน ไปดูกันค่ะ เอาละค่ะ เรื่องแรกที่เราจะมาดูนะคะสำคัญมาก ๆ เลยก็คือเรื่อง sentence structure หรือพูดง่าย ๆ ก็คือโครงสร้างของประโยคนั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้ว่าโครงสร้างของประโยคประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เวลาแปล เราก็จะแปลตามโครงสร้างประโยคจะได้สั้นและรวดเร็วมากขึ้นค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตโครงสร้างประโยคในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเริ่มจาก subject verb และ complement ซึ่งเหมือนกับภาษาไทยเลยค่ะ คราวนี้ถ้าประโยคเราสมบูรณ์แล้วนะคะ ทุกคนจำดีๆนะคะ subject verb complement ครบแล้วสิ่งที่มีจะเป็นขยายหรือที่เรียกว่า modifier ทั้งหมดค่ะ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะเริ่มต้นอ่านประโยคหรือ sentence ในภาษาอังกฤษ ให้หา subject ก่อนเสมอนะคะว่า subject อยู่ที่ไหน ไปต่อค่ะสำหรับ verb ที่อาจารย์กระป๋องจะพูดถึงนะคะ ก็คือ verb ที่สำคัญที่สุดใน sentence ซึ่งจะต้องเป็น verb ช่องที่ 1 เพื่อบรรยาย present หรือปัจจุบัน verb ช่องที่ 2 บรรยาย past หรืออดีต และ modal verb กริยาช่วยที่มีความหมายในตัวเองนะคะ กริยาช่วยทั้งหลายอย่างเช่น will จะต้องตามด้วย infinitive หรือรากศัพท์ ต่อไปนี้อาจารย์กระบอกจะใช้คำว่า verb 0 ห้ามเติมอะไรลงไปทั้งสิ้นนะคะ ห้ามเติม se s e d i n g ไม่เติมอะไรทั้งสิ้น จำดีๆนะคะ ส่วนของ verb ที่เราจะแปลใน sentence เราจะต้องแปลที่ verb 1 verb 2 หรือ modal verb บวก verb 0 เท่านั้น ถ้าเกิดเราเจอ verb ing อย่าเพิ่งแปลค่ะ verb ช่องที่ 3 อย่าเพิ่งแปล to verb 0 อย่าเพิ่งแปล ทุกครั้งทุกคนจำดีๆนะคะ ถ้าเราต้องการเริ่มต้นอ่านและแปล sentence ใน reading เราหา verb หลักก่อนเสมอ verb หลักของเราคือช่องที่ 1 2 และ modal verb บวก verb 0 ค่ะ ทั้งนี้อาจารย์กระป๋องเน้นให้หา verb หลักก่อนเนื่องจากว่า verb หลักจะหาง่ายกว่า subject นั่นเองค่ะอาจารย์กระป๋องจะเริ่มต้นจาก sentence ที่ง่ายๆก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น sentence แรกนี้ค่ะ I am an English teacher.
สังเกตว่า subject คือ I subject pronoun และ verb หลักคือ am verb to be ช่องที่ 1 An English teacher เป็นส่วน complement คือส่วนที่ทำให้ประโยคสมบูรณ์ ในส่วนของ complement ถ้าทุกคนสังเกตดีนะคะ มีส่วนขยายหรือ modifier อยู่ในนั้นด้วย ซึ่งก็คือคำว่า English เนื่องจากภาษาอังกฤษจะต่างจากภาษาไทยนิดเดียวเลยค่ะ คือในหนึ่งคำ ถ้ามีส่วนขยายเราจะแปลจากด้านหลังไปด้านหน้าค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำนี้นะคะ An English teacher เรามีคำว่า an English และ teacher เวลาแปลหนึ่งคำเราจะต้องแปลจากด้านหลังย้อนมาด้านหน้าค่ะ จะเป็น teacher English แล้วก็ a ครูภาษาอังกฤษ 1 คน เห็นไหมคะ ในกรณีที่เป็นหนึ่งคำแปลจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ แต่กรณีที่เป็น1 sentence หรือ 1 ประโยค แปลเรียงเหมือนภาษาไทยเลย ประธาน กริยา และส่วนเติมเต็ม โอเคค่ะ เราลองดูประโยคนี้นะคะ I am an English teacher เราจะแปลประโยคจากหน้าไปหลังนะคะ และแปลคำเดียวกันจากหลังมาหน้า ฉันเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ 1 คน ไม่ยากใช่ไหมคะ เราไปดูตัวอย่างถัดไปกันค่ะ The invention of rocket is linked with the invention of black powder. ประโยคนี้เรามีขยายเพิ่มยาวขึ้นนะคะ แต่โครงสร้างยังเป็นเช่นเดิมค่ะ The invention of rocket เราจะแปลว่า การคิดค้นจรวด is linked ถูกนำมาเชื่อมโยงเข้ากับ The invention of black powder การคิดค้นดินปืน สังเกตดูนะคะว่าเรามีคำที่มาขยาย noun ก็คือ preposition in on at for from under คำทั้งหลายเหล่านี้จะช่วยให้เรารู้ว่าคำหลังจากนี้จะเป็นแค่ส่วนขยาย เพื่อให้เข้าใจง่ายกว่านี้นะคะ AJ กระป๋องจะให้เซตคำไปเลยค่ะว่า ถ้าทุกคนเห็นคำเหล่านี้นะคะ นั่นหมายความว่าหลังจากคำเหล่านี้จะเป็นส่วนขยายทันที ดังนั้นไม่ต้องอ่านก็ได้ค่ะ กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มของ preposition preposition มีเยอะมากๆนะคะ อย่างเช่น in on at for from under below beneath within during และอื่นๆอีกมากมายนะคะ อย่างเซตที่อาจารย์กระป๋องให้มานะคะ เป็น preposition ทั้งหมดเลย เมื่อเราเห็นคำเหล่านี้ ด้านหลังคำเหล่านี้เป็นส่วนขยายแน่นอนค่ะ กลุ่มถัดไปที่จะต้องระวังเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือกลุ่มนี้เลยค่ะ relative pronoun Pronoun ก็คือสรรพนามนั่นเองนะคะ สรรพนามที่ใช้เพื่อ relate ก็คือเพื่อเชื่อมนั่นเองค่ะ หลักๆถ้าเห็น relative pronoun แล้วนะคะ ด้านหน้ามักจะเป็น noun และด้านหลัง relative pronoun หรือคำเหล่านี้จะเป็นอนุประโยคหรือประโยคเล็กๆ นั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อเห็น relative pronoun ด้านหลังอาจจะไม่จำเป็นต้องแปลก็ได้ค่ะ ถัดไปสิ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็น subject verb หลัก ช่อง 1 ช่อง 2 และ modal verb บวก verb 0 ตามด้วย complement จบแล้วมี comma และ verb ing หรือมี verb ing โดยไม่มี comma ก็ได้ค่ะ และ verb ช่องที่ 3 ต่อท้าย นั่นหมายความว่า ing และช่อง 3 นั้นเป็นตัวขยายทันทีค่ะ ทุกคนไม่ต้องสนใจด้านหลังได้นะคะ แปลเฉพาะ main idea เช่นเดิมค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนี้นะคะ The coup was swiftly condemned by foreign leaders, including Boris Johnson. สังเกตนะคะว่า subject เราคือ the coup, verb คือ was condemned, swiftly ลงท้ายด้วย ly เป็น adverb เรายังไม่แปลได้ค่ะ The coup การรัฐประหาร was condemned ถูกประณาม เราแปลแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เนื่องจากว่ารัฐประหารถูกประณามค่อนข้างได้ไอเดียที่ชัดเจนแล้ว แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าใครเป็นคนประณาม เราก็อ่านต่ออีกนิดนึงค่ะ The coup was condemned by foreign leaders. รัฐประหารถูกประณามโดยผู้นำต่างชาติหลาย ๆ คน สังเกตว่าจบประโยคแล้วหลังจากนี้เรามี ing คือ including จำได้นะคะ including เป็น verb ing และเป็นคำที่บอกว่าข้างหลังคือตัวอย่าง ดังนั้น Boris Johnson ก็จะเป็นตัวอย่างของผู้นำต่างชาตินั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้ทุกคนลองมาใช้ความรู้เรื่อง sentence structure และคำอื่นๆที่อาจารย์กระป๋องยกตัวอย่างให้ไป มาช่วยในการแปล reading passage จากที่ยาวมากให้เหลือสั้นลงค่ะ ทุกคนลองไปดู reading passage นี้นะคะ AJ กระป๋องยกมาให้ 1 paragraph หรือ 1 ย่อหน้านั่นเองค่ะ เราลองไปดูเต็มๆกันเลยนะคะว่ามันยาวมากเหลือเกิน
โอเค เรามาดูตัวอย่างประโยคนี้กันนะคะ เราจะเห็นว่าประโยคนี้มันยาวมากๆเลยใช่ไหมคะ มันแบ่งเป็น2 sentence ก็จริง แต่ว่าความยาวคือ 5 บรรทัด เพราะฉะนั้นการที่เราจะแปลทั้งหมดให้ทันภายในระยะเวลาอันจำกัดมันค่อนข้างจะยาก และบางทีถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องคำศัพท์ อาจจะทำให้การแปลเราเพี้ยนไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ grammar ที่เราเรียนไป ช่วยให้การอ่านของเรามันสั้นลงเนาะ มาดูนะคะว่าเราจะตัดส่วนแรกก็คือตรงนี้แหละค่ะคำว่า in เนาะ preposition เนี่ยเรารู้เลยว่าข้างหลังจะเป็นส่วนขยาย เพราะฉะนั้นหลัง preposition in นะคะ the country which had been ruled by the military for 50 years until 2011 ตรงนี้คือตัดทิ้งทั้งหมดได้เลยโดยที่เราไม่ต้องแปลนะคะ เพราะเรารู้ว่ามันเป็นส่วนขยายคำว่า the coup ที่แปลว่ารัฐประหารทั้งหมดเลย เสร็จแล้วส่วนที่เราต้องอ่านก็คือ verb หลักใช่ไหมคะ ก็คือคำว่า was swiftly condemned สังเกตว่า was condemned เป็น verb to be บวกช่อง 3 เป็นลักษณะของ passive form นะคะ ต้องแปลว่าถูกทำนะ ในที่นี้ก็จะแปลว่าถูกประณาม และหลังจาก condemned ก็เป็น preposition อีกรอบหนึ่งก็คือคำว่า by foreign leaders หลัง by จะถูกประณามโดยใครก็เป็น detail อีกนะคะ ไม่อ่านก็ได้ including บอกตัวอย่างก็ตัดทิ้งได้เช่นกันค่ะ แล้วคราวนี้เราก็ไปดูประโยคถัดไปได้เลยนะคะ ก็คือ neither Suu Kyi nor her ally ไม่มีทั้งซูจีและพันธมิตรนะคะ พันธมิตรเป็นใคร อันนี้คือส่วนขยายเราไม่อ่านนะคะ เนื่องจากว่าพันธมิตรอยู่หลังคอมมานะคะ ประเด็นคือไม่มีใครเลยนะคะ have been seen since the military took control ไม่มีใคร have been seen ไม่มีใครถูกเห็นเลยตั้งแต่ที่คณะทหารมา took control ประโยคของเราก็จะง่ายไปเลยใช่ไหมคะ หลังจาก military took control แล้วมีเครื่องหมาย semicolon เราก็รู้ว่าข้างหลัง semicolon จะเป็นอีกหนึ่งประโยคที่มีความสัมพันธ์กับประโยคด้านหน้า เป็นลักษณะที่อาจจะมาเชื่อมและขยายใจความให้มันละเอียดมากขึ้น ดังนั้นประโยคด้านหลัง semicolon เรายังไม่อ่านก็ได้ค่ะ
เห็นไหมคะ ตอนนี้ sentence ของเราสั้นลงไปเลยนะคะ จากทั้ง paragraph ที่มีประมาณ 5 บรรทัด ตอนนี้ย่อเหลือแค่ประมาณ 1 บรรทัดกับอีกนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ เนื่องจากว่าเราตัดให้เหลือแค่ส่วนของประธานกริยาและส่วนเติมเต็มนะคะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญสำหรับ main idea ใน sentence structure ของเราค่ะ ไปดูกันค่ะ ประโยคแรกเราเหลือแค่ The coup was condemned การรัฐประหารถูกประณาม Neither Suu Kyi nor her loyal ally have been seen since the military took the control. ไม่มีใครเห็นซูกีหรือพันธมิตรผู้ซื่อสัตย์เลยหลังจากที่คณะทหารได้ทำการยึดเมืองหรือทำการรัฐประหารนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ จริงๆ จาก reading passage ที่ยาวมากนะคะ เราอาจจะจำเป็นจะต้องแปลแค่ส่วนที่จำเป็นนิดเดียวแค่นี้นะคะ ดังนั้น grammar ที่อาจารย์กระป๋องให้มาวันนี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ทุกคนลองฝึกเพิ่มเติมกันนะคะ subject verb หลักและ complement ถ้าทุกคนทบทวนดีๆแล้ว รับรองว่าการอ่าน reading ของเราไม่ยากอีกต่อไปค่ะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ